กอดคอร่วมทางเพื่อวันฝันใฝ่เหน็ดเหนื่อยมาเท่าใดเราไม่ท้อ จะร่วมฝ่าฟันรวมฝันรวมเติมต่อจะเฝ้ารอวันที่เป็นของเรา จะแพ้ชนะพวกเราไม่หวั่นก็ศักดิ์ศรีนั้นสำคัญกว่าสิ่งใด จะสู้สุดแรงเพื่อพี่น้องสุโขทัย
Yeah, we had a very good game last weekend, and the team was able to get more confidence, and we hope that we can bring this character and also this power now we have into the Lampang match.
ครับก็เกมที่ผ่านมาเราก็สามารถเล่นได้ดีนะครับแล้วเราก็สามารถเก็บเรื่องของความมั่นใจได้ค่อนข้างเยอะจากเกมที่ผ่านมาเขาหวังว่าเราก็น่าจะสามารถนำ character หรือความมั่นใจตัวนี้ครับสามารถไปใช้ได้ในเกมที่จะถึงเนี่ยนะครับ
And we're also getting more options now. This will be the first game where all our foreigners are ready to play. So Solda could get some minutes already in the last match. So he's important for us to stabilize our defense even more. But also our Thai center backs were doing a good job so far. But at least we have first time the opportunity that everybody is ready.
แล้วก็สิ่งที่ดีสิ่งหนึ่งคือในเกมที่จะถึงเนี่ยนะครับเราจะมีผู้เล่นต่างชาติครบหน้าพร้อมหน้ากันสักทีนะครับในเกมที่ผ่านมาเจอ BU โซดาเซนเตอร์แบ็กของเราก็มีโอกาสได้ลงไปเล่น ในช่วงท้ายแล้วนะครับแต่ก็ในเกมนี้เขาก็น่าจะมีโอกาสได้ มีชื่ออีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะเป็นที่ครั้งที่เรามีต่างชาติครบทุกตำแหน่งนะครับในเกมที่ถึงนี้น่าจะช่วยทำให้เกมรับเราเหนียวขึ้นด้วยนะเขาพูดถึงโซดานะครับ
และใจ ให้ทีมเราดำรงอยู่ยืนยงคู่
The distance to Lampang is not too far, and I hope that many people are able to travel to support us. We want to aim for our first 3 points, but I'm sure Lampang want that as well. And we need every support we can get, and we hope that the fans stay behind us.
ครับก็ระยะทางจากสุโขทัยไปลำปางก็ไม่ได้ไกลแต่อย่างใดนะครับที่จริงเขาก็หวังว่าอันนี้จะเป็นเกมแรกที่ทางทีมเราจะสามารถเก็บ3แต้มได้แต่เขามองว่าในทางกลับกันลำปางก็หวังอย่างนั้นเช่นกันนะเพราะฉะนั้นเขาก็เห็นว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เราจะได้แฟนบอลทุกคนมาช่วย support ทีมเรานะครับ
รงอยู่ยืนยงคู่เมืองสุโขทัย